ตุ้มมงไม่ผิดนะลูก ตุ้มมง ตุ้มมงลูกพ่อตุ้มมง
รู้ว่าลูกไม่ผิดครับ เริงชัย หวังจะไปขอโทษเจ้าตมงลูกชายครับ
ตุ้มมง โอ้ตุ้มมงพ่อขอโทษลูกโอ้ตุ้มมงพ่อขอโทษลูกพ่อขอโทษ โอ้ อยู่กับพ่อเลยลูกนะ โอ้ ตุ้มมงพ่อไม่รู้ไงลูกคือพ่อไม่รู้เรื่องจริงไม่รู้ว่า ใครเป็นคนผิดใครทำผิดกันแน่ คือ พ่อตีผิดเองลูกพ่อตีผิดเอง ลูกนะพ่อตีผิดเอง
พ่อตีไม่ผิดหรอกครับพ่อตีถูกทุกทีเลย
พ่อไม่ได้หมายความอย่างนั้นลูกพ่อหมายความว่าพ่อตีผิดคน ตุ้มมงไม่ได้ผิดใช่ไหมลูกแต่ตอนนี้น่ะพ่อรู้แล้วว่าใครผิดคนทำผิดก็ต้องได้รับโทษจริงไหมลูก
ไอ้แล้วพ่อรู้แล้วว่าใครเป็นคนผิดพ่อต้องจัดการคนผิดให้ตุ้มมงด้วยนะ
ได้ลูกเดี๋ยวพ่อจัดการให้
ถ้าเกิดพ่อไม่จัดการคนผิดให้ตุ้มมงมงก็ถือว่าพ่อเป็นคนหลงเมียกินน้ำใช่
ตุ้มมง อย่าพูดลูก ขอโทษลูก
หลอดมาแตกเลยเนี่ยพ่อ
แหวนเหรอ
ใช่สิ
อย่าพูดนะลูกนะไม่ดีไม่ดีลูกเดี๋ยวพ่อจัดการให้รอพ่อตรงนี้นะลูกนะตุ้มมงหนูไม่โดนตีฟรีๆแน่ๆ
ไปมันบาดลิ้นกัน
รอนี่นะไปเดี๋ยวพ่อจัดการให้เลย
ทำไมดีเนี่ย